สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ มีของดีสวยๆ มือเดียวป้ายแดงสภาพงามๆมาฝาก 1 คันนะครับ กับ Chevrolet Cruze นะครับ ตัวนี้ 1.8 มือเดียวป้ายแดงปี 2012 ครับ รถได้เดิมครับ ไม่มีชนหนักน็อตไม่ขยับด้านหน้าด้านท้ายเดิมสุดๆครับ รถสวยมากๆนะครับ อยู่ที่เมืองทองธานีนะครับ เบอร์โทรกับไลน์อยู่นี่นะครับ ติดต่อได้ตลอดครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดการันตีการจัดส่งทั่วไทยนะครับ รับประกันสมาชิกได้รถแน่นอนนะครับ 139,000 บาทนะครับ รถเก็บงานมาเรียบร้อยเช็คมาทุกระบบ หน้าเดิมหลังเดิมเม็ดอาร์คตะเข็บน็อตไม่ขยับเลยสักตัวครับ เบอร์โทรกับไลน์อยู่นี่นะครับ จัดส่งให้ทั่วไทยนะครับ แจ้งจากช่อง YouTube นะครับ ขอส่วนลดและการันตีการจัดส่งนะครับ มัดจำได้ครับ การันตีให้ครับว่าไม่มีหายแน่นอนนะครับ รถสภาพพร้อมใช้เอกสารครบถูกต้องกฎหมายทุกอย่างนะครับ จัดส่งลงล้อมางามๆนะครับ รถไม่มีชนเลยนะครับ รถเก็บงานเช็คทุกระบบ เกียร์แน่นทุกจุดไม่เคยติดแก๊สครับ รถสภาพนี้นะครับ คุ้มมากๆนะครับ ถ้าใครเล่น Chevrolet นะครับ ลองชมนะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ใน Chevrolet Cruze Club นะครับ ทั้งอะไหล่และการซ่อมบำรุงดูแลนะครับ บอกเลยว่าอะไหล่เยอะมากๆ และยังมีอู่เก่งๆ เยอะมากๆครับ คันนี้สมบูรณ์สวยๆครับ มือเดียวป้ายแดงสภาพงามๆนะครับ มีมาฝากให้กับสมาชิกนะครับ คันนี้เป็นรถของน้องนะครับ เขาก็เก็บงานมาทุกระบบนะครับ น้องผมเป็นอู่เป็นช่างนะครับ ฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยครับ เก็บงานดีดูแลทุกระบบจริงๆครับ เช็คชมดูได้นะครับ ใครอยู่ใกล้เมืองทองธานีไปชมไปเช็คนะครับ ใครอยู่ต่างจังหวัดนะครับ บริการจัดส่งถึงหน้าบ้านนะครับ รับประกันท่านได้รถแน่นอนนะครับ ภายในสวยสะอาดนะครับ เป็น two tone นะครับ ตัวนี้พวงมาลัย multifunction ปุ่ม push start นะครับ เช็คชมดูรถทดลองขับโดนแน่นอนนะครับ อยู่บ้านไกลไม่สะดวกเดินทางชอบจริงนะครับ ถ้าติดตามช่องนี้อยู่นะครับ บอกเลยว่าแจ้งจากช่อง YouTube นะครับ ท่านรอเช็ครถทดลองขับที่หน้าบ้านนะครับ รถสวยสภาพงามๆ1ใน100มาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหา Chevrolet Cruze นะครับ ตัวนี้ถ้าไปเต็นท์ก็จะมี180,000 190,000นะครับ ถ้าอยู่กับฝั่งพ่อค้าแบบที่พวกผมนำมาเสนอนี่ก็จะตกอยู่ราคาประมาณนี้นะครับ สวยไม่มีชนแม้แต่แผลเดียวครับ หน้าเดิมหลังเดิมนำงามเลยครับน็อตไม่ขันเลยนะครับ ดูซอกดูตะเข็บอยู่ครบแน่นๆครับ เอาไปใช้งานกันต่อได้เลยครับ แจ้งจากช่อง YouTube นะครับ ขอส่วนลดและการันตีการจัดส่งทั่วไทยนะครับ รถสวยได้เดิมได้สภาพได้ราคานะครับ ใครเล่นเชฟเป็นบอกเลยว่าสุดคุ้มนะครับ 1.8 ออโต้น้ำมันล้วน ไม่เคยติดแก๊สครับ รถสวยได้เดิมเดิมจากโรงงาน เปลี่ยนก็แค่ล้อเท่านั้นแหละครับ คันนี้บอกเลยว่าใครที่หาเชฟโรเลตนะครับ เน้นสภาพเน้นราคาเน้นปีเชฟกินขาดครับ ใครที่สนใจนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียด การันตีการจัดส่งทั่วไทยนะครับ รับประกันท่านได้รถแน่นอนนะครับ รถสวย 139,000 บาทเพียงเท่านั้นนะครับ รีบตัดสินใจรีบโทรเจรจานะครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้ครับ การันตีครับ แอดมินการันตีให้ คันนี้บอกว่าสวยก็คือสวยแน่นอนนะครับ ไม่มีโกหกหมกเม็ดนะครับ ถ้าตรวจสอบพบเจอเราโกหกหมกเม็ดนะครับ คืนเงิน 2 เท่าทันทีนะครับ บอกเลยว่า ไม่ได้เงินแน่นอนครับ เพราะว่ารถสวยเดิมแท้แน่นอนครับ มือเดียวป้ายแดงครับ เช็คชมดูได้นะครับ จะถูกใจสมาชิกหรือเปล่านะครับ ไม่เคยติดแก๊ส ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำรถสวยรถสภาพนี้นะครับ การันตีการจัดส่งให้อีกต่างหากนะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับ หากท่านกำลังหาเชฟโรเลตนะครับ Chevrolet Cruze นะครับ คันนี้ดีงาม สีขาวยุคนิยมเลยครับ จัดไปนะครับ 139,000 บาท อย่าลืมแจ้งจากช่อง YouTube นะครับ จะได้รู้กันทั้งสองฝ่ายตามรถตามงานช่วยตามได้ครับ ขอบพระคุณนะครับ สวัสดีครับ